สวัสดีค่ะพอๆกับเม้งแดง ชาแนลเนาะค่ะพี่น้องคะพาหาอยู่หากินคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้พาหาเห็ดเนาะจ้าพี่น้อง ตามล่าหาเห็ดปวกบ่ฮู้สิได้บ่เนาะจ้า พอเห็ดปวกดอกหนึงค่ะ พอดอกหนึงเด้อจ้า ดอกหนึงจ้ะ อันนี้ หามาจาก ป่าอื่นค่ะนี่ป่าที่สองแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาลุ้นนำกันค่ะว่าหนูแดงกับแม่จะมันบ่เนาะค่ะมื้อนี้มากับแม่สองคนค่ะพี่น้องค่ะ ไปจ้า ถอนหน่อไม้ไผ่ค่ะ หน่อหวกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หน่อไม้ไผ่หวก นี่ค่ะ หน่องามเลยค่ะ หนึ่งจ้ะพี่น้องคะ หน่อไม้ไผ่หวกเนาะจ้ะ พออันใดก็เอานั่นล่ะค่ะ ในป่าเนาะค่ะ อยู่ในป่า งามๆเลยค่ะ ไป ไปกันต่อจ้ะพี่น้อง อยู่อีกหน่อนึงจ้ะ ขุดเอาเนาะค่ะ ไปตำน้ำพริกกะปิ ตัดไปซ้ำไหนล่ะเอาซ้ำนั่นล่ะ จ้า อืม มันไม่เงาะ เด่นอีก ใส่มีดตัดเนาะค่ะพี่น้องคะ ถมค่ะ ไปจ้า นี่จ้านอนหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า อืม หน่อไม้ไผ่ฮวก เอาไปต้มนะคะต้มแล้วก็ตำน้ำพริกกะปิค่ะพี่น้องคะ นี่จ้า พูนแม่ซับอยู่พังพุ่นค่ะ แม่กำลังซับอยู่โอ้น้องแม่จ้ะ
เอาละค่ะ
อันละคำพอดีจ้ะพี่น้องจ้า ดูแดงพออีกแล้วนี่ สองอันจ้ะไป จ้านอนหนึ่งจ้ะ ซับบ่ได้ขออนุญาตใส่มีดเด้อค่ะ นี่ มีดง่ายกว่าค่ะนี่ งามๆจ้ะพี่น้องจ้า อวบๆเลยค่ะ จ้าน้องงามๆจ้ะอะไรจ้ะแม่
เอาเงิน
อุ้ยขาวจั๊วะ งามแห้งจ้ะ มีอีกบ่น้อ เอาไม้ไผ่ฮวก เออ อันนี้บ่มีน้ำเด้อจ้ะพี่น้องจ้า หน่อไม้นี่บ่มีน้ำ นี่จ้านอนนึงจ้ะพี่น้องจ้า ไม่ได้ปะเนี่ย น้องงามจ้าอวบๆเลยจ้ะ โอ้ย ค่ะเฮ็ดก็ได้พ่ออ้ออยู่เด้อค่ะ พี่น้องฝนตกแห้งเนาะค่ะ อาจสิ บ่งามค่ะ อันนี้หน่อไม้ที่ได้ค่ะ พี่น้องคะ ได้พ่อต้มพ่อแก้วอยู่จ้า ตำน้ำพริกกะปิเนาะค่ะมื้อแลง แจวหน่อไม้ค่ะหมานอยู่ค่ะมื้อนี้พ่อได้กินได้อยากอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ เมื่อเฮือนเมื่อซ่านล่ะค่ะพ้นสีมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเข้าไปรับชมคลิปให้แน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ